ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เข้าไปเต็มๆนะครับ อีบ้าเอาชนะไป สองหนึ่ง ก็บวกกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ส่วนสเต็ปน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เสียแค่คู่เดียว เดี๋ยววันนี้มาโก้จัดให้ใหม่ครับ สี่ตัวเน้นๆครับ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้เมื่อวานนะครับ เข้าเต็มๆไปหนึ่งคู่ เสียครึ่งไปสอง แล้วก็โดนโต๊ะรับประทานไปหนึ่งนะครับ แต่ห้าวันย้อนหลัง ตอนนี้เราบวกกันอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จัดไปบวกกันอีกครับ ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับ ที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับ คอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นฟุตบอลในรายการลีกวัน เบอร์ตันอาเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเคมบริดจ์ยูไนเต็ด คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นเบอร์ตันเอาชนะเคมบริดจ์ไป หนึ่งศูนย์ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ เบอร์ตันชนะ สาม เสมอ สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน ห้า นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สี่ เสียไป เจ็ด นะครับ ส่วนเคมบริดจ์ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับ แพ้ สาม เสมอ สอง ฟอร์มในการออกเยือน สี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สาม เสียไป สี่ นะครับ สำหรับราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เบอร์ตันต่อเสมอนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ มาโก้มองว่าฟอร์มเจอกันก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ช่วงนี้เนี่ยเคมบริดจ์ออกทะเลไปไกลนะครับ ห้า นัดหลังยังไม่ชนะใครเลย ส่วนเบอร์ตันฟอร์ม ห้า นัดหลังก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ ยังไม่แพ้ใคร วันนี้ต่อแค่ราคาเสมอมาโก้ขออยู่เจ้าบ้านดีกว่าเบิร์นตันอัลเบียนวันนี้เอาแน่นอนครับ คู่ต่อมานะครับเราดูฟุตบอลทางฝั่งของลีกโรมาเนียกันบ้างนะครับยูนิเวอร์ซิตาเตียครูสจะพบกับเซฟซี่คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดยูนิเวอร์ซิตาเตียครูสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนเซฟซี่ฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ ราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านยูนิเวอร์ซิตาเตียครูสต่อเสมอสำหรับวันนี้นะครับมาโก้มองว่าทีมเยือนอย่างเซฟซี่นะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังแย่เลยนะครับห้านัดหลังแพ้ไปถึงสี่เกมวันนี้มาเจอเจ้าบ้านคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะต้านไม่ไหวแน่นอนเจ้าบ้านยูนิเวอร์ซิตาเตียนครูสอัดเละแน่นอนต่อราคาเสมอวันนี้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านครับ คู่ต่อมานะครับเรามาดูฟุตบอลในรายการเซกุนด้า ทางฝั่งของสเปนกันบ้างนะครับเอลเช่จะพบกับอันเดรา ซี เอฟ คู่นี้ก็ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเอลเช่ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองฟอร์มในการเล่นในบ้านห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สองเสียไปสองนะครับส่วนอันเดราฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามฟอร์มในการออกเยือนสี่นัดชนะหนึ่งแพ้สามยิงได้ห้าเสียไปสิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเจ้าบ้านเอลเช่ต่อมาครึ่งลูกนะครับมาโก้มองว่าคู่นี้เนี่ยเอลเช่ดูดีกว่านะครับอันโดราพ่ายมาสองนัดติดฟอร์มในการออกเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้เจอเอลเช่ในบ้านมาโก้ขออยู่เจ้าบ้านเอลเช่วันนี้ได้เฮแน่นอนครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการเซกุนด้าอีกคู่หนึ่ง บี อาร์ แอล บี จะพบกับเอสปันยอนคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนฟอร์มห้านัดหลังสุด บี อาร์ แอล บี ชนะหนึ่งเสมอสี่ฟอร์มในการเล่นในบ้านสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้เก้าเสียไปหกนะครับส่วนเอสปันยอนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มในการออกเยือนห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้แปดเสียไปสามนะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทีมเยือนเอสปันยอนต่อครึ่งลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้มองว่าเอสปันยอนก็ดูแข็งแกร่งกว่านะครับประกอบกับฟอร์มช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับเบียเรลในเล่นในบ้านก็จริงแต่วันนี้น่าจะต้านเอสปันยอนไม่อยู่หนึ่งเม็ดมีแน่นอนครับมาโก้ขออยู่ทีมเยือนเอสปันยอนวันนี้คว้ากำไรครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจ ที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ